สมชัย เลิศสุทธิวงค์ ซีอีโอ AIS เซอร์ไพรส์สละโสดในวัย 62 ได้แต่งงานตามที่ฝันไว้ สมชัย เลิศสุทธิวงค์ ซีอีโอ AIS เซอร์ไพรส์สละโสดในวัย 62 บรรลุอีกหนึ่งเป้าหมายของชีวิตหลังใฝ่ฝันจะได้แต่งงานมาโดยตลอด สร้างความฮือฮาในแวดวงธุรกิจและสื่อสารมวลชนเมื่อนายสมชัย เลิศสุทธิวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Advanced Info Service จำกัด มหาชน หรือ AIS ได้เข้าพิธีวิวาห์แบบเรียบง่ายเมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมาโดยมีการส่งการ์ดเชิญในวงจำกัดโดยนายสมชัยได้ส่งอิเล็กทรอนิกส์สารแจ้งข่าวระบุว่า ถึงเพื่อนๆพี่ๆและผู้ใหญ่ทุกท่านเมื่อวันเสาร์ที่ 23 มีนาคม ที่ผ่านมาผมได้จัดงานแต่งงานเล็กๆแบบเรียบง่ายเฉพาะในครอบครัวของเราทั้งสองเพราะเกรงใจว่าจะรบกวนเวลาของทุกท่านรวมถึงอาจจะบอกกล่าวได้ไม่ทั่วถึงเพราะมีเพื่อนมีคนรู้จักจำนวนมากอย่างไรก็ตามผมขอใช้วาระนี้ในการเรียนให้ทราบว่าผมและแพรภรรยาได้เข้าสู่พิธีวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วและขอขอบคุณทุกท่านที่ส่งคำอวยพรมายินดีกับเราทั้งสองด้วยครับสำหรับเจ้าสาวแสนสวยผู้โชคดีคือแพรกุลธิดาชาติสมบูรณ์ชัยหนึ่งในผู้เข้าร่วมกิจกรรม AIS Smart Gen 2018 หรือกิจกรรมเฟ้นหาหนุ่มสาวรุ่นใหม่ไฟแรงบุคลิกภาพดีมีความสามารถก้าวทันเทคโนโลยีและสนใจเรื่องการวางแผนการตลาดเพื่อดำรงตำแหน่ง Brand Representative ของ AIS เป็นเวลา1ปีซึ่งเมื่อได้ร่วมงานกันจะนอเกิดเป็นความรักและเข้าสู่ประตูวิวาห์ในที่สุดโดยมีรายงานว่าไม่ใช่วิวาห์สายฟ้าแลบแต่สมชัยวางแผนอย่างเงียบๆคืนก่อนวันแต่งงานยังทำงานถึงดึกดื่นก่อนจะตื่นเช้ามาต้อนรับแขกซึ่งเป็นคนในครอบครัวฉลองมงคลสมรสณโรงแรมโรดวูดแบงคอกในวันที่ 23 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา ทั้งนี้สมชัย เลิศสุทธิวงศ์เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเมื่อหลายปีก่อนว่าเป้าหมายในชีวิตของเขานอกเหนือจากเรื่องงานก็คือการแต่งงานเขามีความฝันอยากแต่งงานมาโดยตลอดซึ่งสเปคสาวในฝันของคือหน้าตาพอดูได้คุยกันรู้เรื่องและเป็นคนจิตใจดีซึ่งในที่สุดก็ได้เจอคุณแพรกุลธิดาที่เข้ามากลุ่มหัวใจ สำหรับสมชัย เลิศสุทธิวงศ์ปัจจุบันอายุ 62 ปีจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากภาควิชาสถิตคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและปริญญาโทด้านการตลาดเริ่มต้นการทำงานที่ธนาคารไทยพาณิชย์ SCB สายงานพัฒนาโปรแกรมและวิเคราะห์ระบบงานคอมพิวเตอร์แต่เมื่อพบว่าตัวเองชอบงานด้านการขายและการตลาดจึงตัดสินใจลาออกจากบริษัทเดิมและเข้าทำงานในบริษัทชินวัตรคอมพิวเตอร์แอนด์คอมมิวนิเคชั่นจำกัดมหาชนในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขายจากนั้นจึงได้เข้าทำงานที่ AIS ดูแลในหลายสายงาน จนกระทั่งก้าวขึ้นสู่ตำแหน่ง CEO ของบริษัท AIS เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2557 นับว่าเป็นผู้บริหารมืออาชีพและเป็นลูกหม้อของ AIS ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ยาวนานที่สุดโดยได้มีการต่ออายุหลังอายุครบ 60 ปีเมื่อ 2 ปีที่แล้ว